สวยงามครับ สวยงาม แต่หมู่บ้านบ่นี่ครับ คืองามแท้นอ
ตอนสอนน้ำใจ ลูกเดินไปบุญประจำของ เฮ็ดบุญตามตามกอง
ก็เป็นความกรุณานะครับ
การผลไม้ของอำเภอกันทรลักษ์นะครับ อันนี้คือทุเรียนที่ได้รับรางวัลอันดับที่ 1 นะครับ
น่าสนใจมากเลยครับ ทุเรียนลูกนี้ เรียกว่าขนาดทุเรียนนี่พอเหมาะพอดีนะครับ
40,000 ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ
ท่านแรก
60,000 บาทค่ะ
ตอนนี้มาที่
ครับ
90,000
90,000 ทุเรียนลูกนี้ 90,000 ครับพี่
ตอนนี้อยู่ที่ 9 บาทครับ โอเคครับ มาจากไร่โชคถวิลรัตน์นะครับ โดยนายถวิลสมสุขนะครับ บ้านโคกเจริญนะครับ และได้รับการตัดสินว่าอยู่อันดับที่ 2 ครับ
9,000 บาท สามค่ะ คุณหมอมาลีนะคะ
ส่วนราชการ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานนะครับ ที่ถือว่าเป็นบุคคลที่ให้ความกรุณา
อาจารย์มีนาขอยอดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ 329,000
เรื่องราวกล่าวขาน มีคู่บ้านรอบเมือง เปลี่ยนแปลงตามกาล เส้นทางแห่งปราสาทของ ตั้งรายล้อม แดนปราสาทของ ถิ่นหอมก เทียมชั้นดี มีสวนสมเด็จ งามน้ำใจ คนศรีสะเกษ มาพักผ่อนไปเที่ยวด้วยกัน เมืองชายแดนเที่ยวได้ทั้งวันสนุกดี ที่ศรีสะเกษ งามน้ำใจ คนศรีสะเกษ บายสีเมืองรุ่งเรืองเมืองศรีสะเกษ เขตดงลัง พี่น้องเฮา ฝันไปที่ไส ใกล้ไกลให้กลับคืนมา
เรื่องเล่าขานเมืองกันทรลักษ์ ประวัติศาสตร์ไทย ให้รู้จัก
สื่อสารกันไปให้สากลได้รับทราบนะครับในความงดงามที่ปรากฏในดินแดนอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ครับ
และวันนี้ถ่ายทอดสดโดยเพจ
ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษที่เคารพ กับผมจ่าเอกสมควรสิงห์คำนายอำเภอกันทรลักษ์ ในนามของคณะกรรมการดำเนินการจัดงานเทศกาลผลไม้ และของดีอำเภอกันทรลักษ์ประจำปี 2560 ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาเสียสละเวลาอันมีค่าให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
นะครับผ่านไปแล้วครับ ต่อไปครับชื่นชมยินดีกับผู้ได้รับรางวัลนะครับในการจัดกระเช้าผลไม้
ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ซึ่งผมได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีครับจากผู้นำพวกเราเคารพศรัทธาไม่ว่าจะเป็นศาลหลักเมืองกันทรลักษ์ พระสยามเทวาธิราชที่พวกเรา ได้ร่วมกันสร้าง และของดีอำเภอกันทรลักษ์ประจำปี 2568 1 อำเภอ 1 เทศกาลสร้างสรรค์ณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
อันนี้นวัตกรรมหุ่นยนต์ทางการแพทย์นะคะ ที่ได้เข้าร่วมแข่งขันนวัตกรรมหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ระดับชาติ โดยแผนกยกทุเรียนวางที่บังเกอร์ได้เลยค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วอยู่นะคะภารกิจท่านเยอะมากลายมืออาจจะไม่ชัดนะคะ มาหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกัน10 9 3 2และหันหน้ามาฝั่งนี้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะลูกลาวานะคะทำให้ภูเขาไฟลาวาระเบิดออกมานะคะ ให้ท่านได้เห็นว่า ทุเรียนจากจังหวัดศรีสะเกษได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิที่ปลูกในพื้นที่ภูเขาไฟนะคะ เป็นราชาแห่งผลไม้นะคะ วันนี้ไฮไลท์พิธีเปิดนะคะ ได้จัดทำขึ้นเกษตรอำเภอกันทรลักษ์ท่านถวันสางทองค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่าน
ท่านก็ชิมทุเรียนนะครับ หลังบังเกอร์นะครับ เรียกว่าชิมช็อปทุเรียนภูเขาไฟ เที่ยวไปเสียวไป ปลอดภัยเมืองกันนะครับท่านก็จะเห็นข้อความนี้ที่หน้าบังเกอร์ครับ
ชิมค่ะ ชิมได้เลยค่ะ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะคะ เนื้อละมุนหอมละไม หอมหวานเด่นไม่เหมือนใครต่างแดนค่ะ อร่อยไหมคะ
อาจารย์ครับขอเชิญบนเวทีครับ
เอ๊ะ จะเหลือมาถึงพิธีกร
ว่าค่ะอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
ค่ะ
อร่อยมากค่ะท่านผู้ว่ายืนยันแล้วค่ะปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ในพิธีพร้อมคณะท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านบนเวทีครับ
ค่ะ ค่ะและพิธีเปิดยิ่งใหญ่ทุกๆปีตรงนี้นะคะ ได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาค ภาพของลูกศิษย์ของเรารวมไปถึงเกษตรอำเภอกันทรลักษ์ด้วยนะคะ ร่วมสร้างไฮไลท์พิธีเปิดในครั้งนี้ค่ะท่านถวันสามทองค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
บรรยากาศที่
ยังชอบคอนเซ็ปต์กินไปเสียวไปอยู่นะคะ
ค่ะ